ขึ้นนี่ครับผมผมฝันว่ามีคนครับผมเนาะมันตะกนบอกผมว่าเลขออกแล้วก็ผมเลขออกแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเอฟซีทั้งช่องผระหัดชาแนลครับมื้อนี้ครับวันที่28กันยายน2 5 6หากครับผมเนาะมันนี่ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอนเอฟซีทั้งช่องครับผมเป็นของพ่อเชียนอุดรครับผมเนาะเพราะว่าเอฟซีทั้งช่องกระถามมาเยอะมากแล้วก็ เลขฝันของผมครับในคลิปเดียวกันกับผมเนาะเลขฝันกับผมมือขึ้นนี่ครับผมผมฝันว่ามีคนมาตะกลบอกเม็ดเดียวครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผมเนาะเพราะว่าชุดมาครับผมผมไม่ค่อยฝันกับผมเนาะผมไม่ค่อยฝันครับมือวันี้ครับผมวันที่ยี่แปดแล้วจะโทรหาพ่อเชนุดอนให้เอฟซีทั้งช่องกับผมเนาะหรือว่ามีใครเอฟซีหัดรับชมอยู่ที่ไหนช่วยบอกด้วยครับผม ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่ารับชมอยู่ที่ไหนครับผมเนาะไต้หวันเกาหลีนี่ครับผมหรือว่าไทยครับผมเนาะหรือว่าปัตตานียะลาเชียงใหม่เชียงรายทั่วไทยครับผมหรือว่าสปปลาครับผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับผมว่ารับชมอยู่ที่ไหนครับผมผมมามืนอนี้ครับผมเนาะจะเดินทางไปหาแม่ครับผมอยู่ที่จังหวัดอุดรครับผมโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรครับตอนนี้เราจะกาวฟอลครับผมเนาะมนขึ้นนะครับผมย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชสว่างในดินครับหลักการใหญ่ปรทีล่งบาลกรุงเทพอุดรครับผมพอว่าแม่ต้องการใหญ่ครับผมเนาะก็เลยตามเจ็ดแม่ครับผมค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะหน่อยไม่เป็นไรครับผมสูด้ครับผมนี่ครับคืนนี้ครับผมเนาะคืนนี้ครับผมจะเป็นเฝาครับผมคืนนี้ครับผมจะเป็นเฝ้าแม่ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้เดี๋ยวจะกาวครับผมเปลี่ยนกันเฝาครับผมตัวผีการเสียงมาแล้ครับโทรหาพ่อเชนวยครับผมเนาะ โทรหาพ่อเซนุดอนครับแล้วก็เล่าเรืความฝันให้เอฟที่ทั้งช่องฟังความครับผมครับผมพ่อแม่กรสบายสบายยี้พ่อครับผมต้องบานนะครับผมอุดรครับผมเอาากระดาษยดเอาตัวนี้มีกระดาษมาหันจืดเอายังพ่อบดล่างบดล่างยังบดล้างพ่อ แล้วพ่อถามไงเล็กบลเล็กวงอกไงพ่อมือไดครับผมพ่อเลีกไอ้ไงบอกครับผมวันที่นึ่งลาพเอสจุดสามจุนอวันที่หนึ่งมลาเนี่ยพ่อจากโมงครับผมพ่อครับจากโมงครับทีเด็ดโมงสาม ชุดสามตัวอ๋ออ๋อครับผมเออครับเอาชุดล่างเลยเข้มงวดอีกไปก่อนครับผมพ่อตัวได้พ่อครับผมพ่อครับตัวได้ตัวได้ครับผมตัวได้ครับลูดหากับเก้าล่างย่างเดียวล่างลูดห้ากับเก้า มีหาสองหาสองครับหาแปดหาเก้าหาแปดหาเก้าครับเก้าสองเก้าแปดเก้าสองเก้าแปดครับกันที่สองกันที่สองคือเสีงดังแวดีนี่ก็ไพ่ควาคือเสียงดังแค่นี่นนก็ไพ่<ะ>ค,ไครับ เปิดกามาพอเปิดกามาเอาที่มีวันทุกอยู่นี่ละอือเออปีนี้จะเข้าในแดนโ่ซัมไบข้าพ่อผมเออโอเคครับผมพาครับโอเคครับผมครับสวัสดีครับนี่ครับพอดีพ่อเชนอุดรครับผมเนาะพ่อเชนอุดรครับเพิ่นมาหา ปูซ0นครับผมเนาะนำรายซื้อมาให้ปู C0 เปิดดวงให้เอฟซีของเพิ่นครับผมเนาะแต่ว่าคนที่ฝากรายซื้อผมมาครับผมไม่ให้ปู C 0ศเปิดดวงให้วันที่30นะครับวันที่30เดีผมเดินทางไปหาปู C 0ศนําำรายซื้อไปเห็นปูครับผมเพราะว่าช่วงนี้กันยากครับผมเนาะต้องเดินทางไปที่อุรวลครับผมไปเปลี่ยนเดือนสกาวครับเพราะว่าตอนนี้เดือนสกาวฟองแตเมื่ขึ้นนี่ครับผมเดี๋ยวคืนนี้ ผมเฝ้าต่อครับงวดนี้ครับผมเนาะเลขกะถือว่าตรงกันเยอะมากก็คือสามเจ็ดสามหกครับผม้วก็ <c oughs> ในช่องผมนะครับสามเจ็ดสามหตรงกันมากในช่องผมแล้วก็งวดนี้ครับผมเอฟซีทั้งช่องกะถามมาหลายมากเลขวิ่งเชียงรายได้วันไหนวันที่สามสิบประมาณไม่เกินบ่ายโมงครับผมเนาะ โม่เกิดใปม่วงก็ผมหรือว่าใครอยากวางแนวทางทางช่องผมครับก็สามารถก็ผมเนาะทักไลน์มาได้ครับผมเนาะ065กครับ065 2 41 7438ครับผม06 5 2 4ห7 4 3 8ครับสามารถทักไลน์มาได้ครับผมเนาะเราก็ส่งแนวทางก็ผมมให้เบืองก่อนจักระม่าน 2- 3งสพดก่อนครับเมื่อกี้นะครับผมเนาะผมได้โทรคุยกับพ่อสนุดอนครับ หมดนี้พอว่าเปลีวกุงในของพอครับผมปมาณมันวันเลขออกครับไม่เกินเที่ยงครับผมเนาะบอกเกินเที่ยงครับผมือว่าประมัณสิบเอ็ดจุดสามศูนย์นอครับผมวันเลขออกครับวันนี้ก็จะเดินทางไปหาแม่ครับผมตอนบ่ายๆครับเนาะพว่าทู่หาเดือนสกาวหมดเศร้าครับเดือนสกาวว่าแม่จะสองกล้องครับผมเนาะขึ้นนี่ครับประมันสองทุ่มครับกาบนี้ครับผมเนาะ ของพ่อเซนดอนงดนี้ให้มาครับผมเนาะย้ำเน้นโคงสุดท้ายกับ f c ทางช่องครับผมย้ำเน้นของสุดท้ายกับ f c ทางช่องครับผมนี่ครับล่างครับรูด5กับ9ครับล่างครับรูด5กับ9ครับจับคู่ครับ5 2 58 5 9 9 2 9 8ครับตัวกันครับ42ครับตัวกันครับ42ครับนี่ครับ หลุดหากับเก่าครับผมหรือว่าวิ่งหากับกับผมเนาะของพ่อเชนตุดรอนครับล่างอย่างเดียวครับหรือว่าใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะช่วยบอกด้วยครับใครรอเจ้าไหนบ้างช่วยบอกด้วยหรือว่าครับผมเนาะรับชมอยู่ที่จังหวัดไหนครับผมก็บอกได้นะครับผมเพราะว่าอยากรู้ว่า f c ทางช่องผมอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างครับผมเนาะอยากรู้ว่ามีบุคคลผมปัตตานีมีมีปัตตานีมีไหมครับปัตตานียัลามีไหมหรือว่า เชียงใหม่เชียงรายก็ผมเนาะหรือว่าอยู่ที่ไหนทั่วไทยหรือว่าทั่วโลกก็ผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับหรือว่าสปปลาวครับนี่ครับผมเนาะบอกคุยกับเอฟซีทั้งช่องครับผมหลังจากคุยกับพ่อเส้นดุดอดแล้วครับผมเนาะเพราะว่าอยากรู้จักว่าเอฟซีพระหักอยู่ที่ไหนบ้างก็ผมเนาะรับชมอยู่ที่ไหนบ้างครับผมช่วยบอกด้วยครับตัวเลขก็ผมงดนี้ผมวานะครับ ส่วนตัวผมนะครับเลขงวดนี้นะของผมเองครับผมเน้นของผมเองนะครับบนครับวิ่งสามครับจับคู่ครับสามหกสามเจ็ดแล้วก็สองหกสองเจ็ดเน้นที่สามหกสามเจ็ดครับมือขึ้นนี่ครับผมผมฝันว่ามีค้นครับผมเนาะมันตะกนบอกผมว่าเลขออกแล้วครับผมเลขออกแล้วครับผมสามเจ็ดครับผมมือขึ้นอย่ครับผมเนาะ เดี๋ยวเย็นนี่ครับผมจัดห้าหน้อยครับห้เย็นนี่ครับสามเจ็ดลองเบนกับผมเนาะเพราะว่าส่วนมากครับผม,ผม,มผมไม่ค่อยฝันเรื่องเอฟซีทั้ง่องส่วนมากนะผมไม่ค่อยฝันกับผมเนาะถ้าฝันจะดนานทีหนึ่งครับผมค่อยฝันครับพอดีเมื่อคืนนี้เติรนทางมาจากอ่าไปนซงแมกข้างแรกแม่อยู่ที่โรงพยาบาลสว่างครับเนาะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุคราชที่สวนในดินแล้วก็แม่ขอยายไปที่โรงพยาบาลอ่าอุดรครับผมชื่อโรงพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรครับ ค่าสจยใจแพงแม่ครับผมเนาะนอนคืนละ1 5 0 0 0บาทถึง20,000ืครับบปกนปยัคกับผมเน,ะน,น,นะ 15, า 20, ะ,เ,นาเ,นะเพื่อแม่ครับผมรักษาแม่กับอยากให้แม่รักษาตัวดีๆครับผมอยู่เป็นลมโ่ล่มไส้ของหลุดของหลานครับผมเนาะหรือว่าเป็นหาแนวทางมาเห็นเอฟซีทังช่องเจ๊แดงคนเดิมครับนี่ครับมือขึ้นนี่ครับผมเนาะยำกับเอฟซีทังง่องครับมือขึ้นนี่ครับผมผมฝันว่าครับผมมีคนมาตะโกน บอกเลขผมเม็ดเดียวครับผมสามเจดนะครับสามเจดเม็ดเดียวครับส7เจ็ครับผมเนาะเดี๋ยวผมเขียนเลขฝันให้เอ็บที่ทั้งช่องอมครับผมแล้วก็เลขของพ่อเซนุดรเนื้ยครับนี่ครับประมาณนี้ครับผมมองจากกับเอ็ดที่ทั้งช่องครับผมเนาะเพราะว่าขอเวลาหน่ยครับผมสักประมาณ10นาทีหรือว่า 8- ถึง10นาทีครับผมนี่ครับ ช่วงนี้ก็เดินทางบ่อยนะครับผมเนาะครั้งแรกจะเยี่ยมแม่อยู่ใกล้ๆครับผมโรงพยาบาลสว่างใกล้บ้านครับผมตอนนี้กับตองเบย์นอนฝอมแม่อยู่ที่โรงพยาบาลอุดรครับผมเนาะโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรครับรักษาครับผมรักษาแม่ตามนี้ครับถ้าใครอยากมาเยี่ยมแม่ครับผม fc อยู่ที่อุดรก็สามารถมาได้นะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรครับผมชั้น3ครับชั้น3ห้องพิเศษครับผมเนาะตามนี้ครับผมเนาะออนไลา์ใหญ่ห้างรผมเนาะ ย่ำความฝันกับผมครับผมเนาะย่ำความฝันของผมเองครับผม3าเม็ดเดียวครับ3าเม็ดเดียวครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะกันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพ่อเสี้ยนรุ่นหลนครับผมนี่ครับพ่อพนกาให้มานแล้วครับผมหวดนี่ครับล่างครับผมล่างอย่างเดียวครับผมส่วนใครรอเลขวงในครับวันเลขออกครับผมเนาะ ไม่เกินเที่ยงครับไม่เกินเที่ยงครับผมเนาะของพ่อชนุดรครับแอปพีทางส่องถามมาเยอะมากครับผมนี่ครับส่วนเลขฝันของผมเนาะเมื่อคืนครับผมผมฝันว่ามีคนตกกลนบอกว่าเลขออกแล้วเจ็ดสามครับนี่ครับผมเลขฝันพระหัตเจ็ดสามเม็ดเดียวครับเพราะว่าครับผมส่วนมากครับผมผมบ่กคอยฝันพมเพื่อครับผมเนาะนานๆครั้งหนึ่งครับผมเอาล่องเบินกับผมเนาะงวดนี้ฝันว่า มีคนณตะกลนบอกเจ็ดสามครับผมนี่ครับของพ่อเซียนดอนครับล่างรูดห้ากับเก้าครับล่างรูดห้ากับเก้าครับห้าสองห้าแปดห้าเก้าครับเก้าสองเก้าแปดแล้วก็กันสี่สองครับนี่ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขฝันผมเจ็ดสามเม็ดเดียวครับนี่ครับกระสุดท่านี่กับข้ออวยพรให้เอฟซีทั้งช่องที่เบิ้งคลิปนี่ เดินทางแค่ลา,าดปลอดภัยครับยาเจ็บอยาจนหล่ด้วยเงินท่วงกับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปนาครับผมแคปน้าจอครับ